สวัสดีครับ ผมลูกเสือมะเขือเทศ นายเกียรติศักดิ์อบอุ่น รหัสลูกเสือมะเขือเทศ สามเจ็ดสองศูนย์แปด วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม เชิญชม ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง ของ ลุงจิน
Find the real,
พาลี อยู่ที่บ้านตาเบน ตำบลสีแก้ว
find the real me.
อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ ครับ
So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it.
ครับสถานที่แห่งนี้ก็จะมีกรมส่งเสริมการเกษตร และก็จะมีสำนักงานพัฒนาชุมชน ก็จะมีสำนักงานกศนที่มาสนับสนุน และหน่วยงานอื่นๆมากมายครับผม
ตรงหญ้าก็สวย ว่ายังไงอาจารย์ ยังถ่ายไม่ทัน
Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's real me. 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 It's me, it's me,
เราขาย ด้วย
it's real me. It's me, it's me, it's real me.
มัน ลองกองที่เรา ไม่ได้ใช้สารเป็นลองกองอินทรีย์หมดมันรสชาติมันจะ
It's me, it's me, it's real me.
หวาน ก็ ลองกองนี่เราก็ตลาดต้องการมากที่ที่ของศรีรัตนะ มันจะเป็นของลองกองที่ปลอดสารราคาที่ดีที่สุดครับคนที่บริโภคดี
ไปเลยครับเชิญครับ
ไม่โดยหลักแล้วการสวัสดีคือต้องยกมือไหว้